วิธีสมัครสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำผ่านแอปเป๋าตังทำง่ายๆ 3 นาทีก็อนุมัติผล เพื่อนๆเข้าไปที่แอปเป๋าตังพอเข้ามาหน้าแอปพลิเคชันก็จะเด้งเลย มีเรื่องใช้เงินหลักแสน กู้เลยผ่านแอปเป๋าตังกับสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำอนุมัติไวไม่ต้องใช้คนค้ำ เรากดที่ปุ่มสมัครเลย จุดเด่นของสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำกู้ง่ายอนุมัติไว กู้ 10,000 ผ่อน 10 บาทต่อวันเท่านั้น วงเงินอนุมัติสูงสุด 5 เท่าของรายได้ ให้กู้สูงสุด 1 ล้านบาท สมัครง่ายไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน ไม่มีบัญชีเงินเดือนกับกรุงไทยก็ทำได้ เลือกระยะเวลาผ่อนชำระได้ตามใจสูงสุด 60 เดือน เข้ามาแล้วให้เพื่อนๆ ระบุอาชีพ รายได้ต่อเดือน วงเงินที่ต้องการกู้ วงเงินที่ต้องการกู้ขั้นต่ำได้ตั้งแต่ 15,000 บาท ไปจนถึง 1 ล้านบาทเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้อ้อยจะเลือกเป็นอาชีพอิสระ สินเชื่อกรุงไทยใจป้ำสามารถกู้ได้ทุกอาชีพ รายได้ต่อเดือนอ้อยจะใส่ไปที่ 15,000 บาทขั้นต่ำ กู้ 15,000 บาท เลือกผ่อน 60 เดือน เวลาเราเลือกเสร็จแล้วทางแอปพลิเคชันจะคำนวณให้เลยว่าอัตราดอกเบี้ย 22% ต่อปี ผ่อนชำระต่อเดือนโดยประมาณ 500 บาท วงเงินสินเชื่อจำนวนเงินที่ผ่อนชำระต่อเดือนและอัตราดอกเบี้ย เป็นการประเมินคร่าวๆเท่านั้น เพื่อนๆที่มากรอกแต่ละคนตรงนี้ก็จะได้ไม่เท่ากัน เลื่อนลงมาด้านล่าง เข้าไปอ่านรายละเอียดข้อมูลผลิตภัณฑ์ และการคำนวณสินเชื่อได้ที่ตรงนี้ พออ่านเสร็จเพื่อนๆก็ติ๊กถูก เป็นการยอมรับเงื่อนไขต่างๆของสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำ กดสมัครสินเชื่อ ทางแอปพลิเคชันจะให้เราเพิ่มบัญชี โดยผูกกับธนาคารกรุงไทย หรือเปิดบัญชีออมทรัพย์เป๋ามีตังเพื่อรับเงินสินเชื่อ เนื่องจากการรับสินเชื่อจำเป็นจะต้องมีบัญชีออมทรัพย์สำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทย ก็สามารถเลือกเพิ่มบัญชีได้เลย หรือถ้าเรายังไม่อยากเพิ่มก็กดยังไม่สนใจสมัครสินเชื่อได้ ส่วนอ้อยจะเลือกเพิ่มบัญชี แอปพลิเคชันจะสรุปว่าเราเลือกบัญชีกรุงไทยเพื่อจะโอนเงินไปยังบัญชีของเราถ้าเราได้รับอนุมัติสินเชื่อ และสามารถเติมเงินมือถือได้ทุกค่าย จ่ายบิลและชำระค่าบริการได้ผ่านกรุงไทยได้เลย หากใครไม่มีบัญชีกรุงไทย สามารถเปิดบัญชีออนไลน์เป๋ามีตังและผูกบัญชีกรุงไทยผ่านแอปกรุงไทยเน็กได้สูงสุด 3 บัญชี กดที่ผูกบัญชี เพียงเท่านี้การขอสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำผ่านแอปเป๋าตังก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวอ้อยจะทำคลิปตอบคำถามให้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ